ออกมาเนี่ยแน่ใจเปล่า
ใจวันนี้วันนี้สุดยอดเลยหลวงตาซองมานี่ลูกซองมานี่
วันนี้ไผ ซื้อของตาม
เอา
ยังเนาะทำที่ได้
ตาใส่เลยสิวะ
นะเอาอะไรมา ใส่เลยเนาะ
มาใส่เลยมาพามา
เก็บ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 
ไปบ่มา โอ
เฮ้ยโชว์ <laughs> อย่าหล่นนะ
้ ตายเลยเนี่ย โอ้
ไอ
วับ้โอ้เก่ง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 
เอาเอาเก็บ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 นี่เก็บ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 ตรงตรงตา
ไอ้
ถอย
เก่งครับ
เก่งอยู่
ถอยมาถอยถอยถอย
เก่งเลยเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
เอาเอาเนี่ยเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บเอา
<laughs>
เป็นแล้วตัวนี้
อ่าเป็นแล้วน้อยใช้ได้ใช้ได้ขนาดนี้ใช้ได้อ่า
เอาเอาเก็บเก็บ
แต่ถึงว่าเสร็จก่อน
เอา
ม
เอาครับ
ใส่บาตรวันเกิด
านะ
ส่งส่งส่ง
ให้พี่ฟุ๊ก
อืม
เออ
ใส่บาตรวันเกิดพี่ชายครับ
เอาเอาเก็บเก็บ
วันเกิด
โอ้ยใส่
เก็บเก็บ
พี่ฟุก
บาตรวันเกิดให้พี่ชายดิ
เก็บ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  เก็บเก็บอย่าอย่าอ่างนะ เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ย เอา
ไม่
เอา
เออใช้ได้ใช้ได้
เอ้ย หาลูกพี่
พ่อเก็บ
เดี๋ยว
อ่าไหนลองนั่งรับพรที่สวย
กำลังเก่งครับกำลังหัด
พรสวยดิอ่า
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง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 เออ
อ่าเออใช้ได้ใช้ได้
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
โรคพยาเวราโสกาสาตุจุปาทวาอเนกาอันตราย
สัตตุปัตวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ
วินาสันตุจเตจะสาชัยสิทธิธนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอา
ตุจเตชะสาชยเสติธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
โนจะโภคังโพธิจยะสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภ
โกเตชยสวาสตวาสาจะอายุจะเชวเสติ ภ
วันตุเต
วันตุเต
อ่าขอให้มีความสุขความเจริญนะ
สวัสดีครับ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 เร็ว
กำลังหัดครับ อาจจะยังไม่เก่งมาก แต่ก็เก่งอยู่นะครับ ได้แล้ว เริ่มเริ่มคล่องเริ่มรู้แล้วครับว่าทำยังไง เช้านี้นะครับเรา ตักบาตรเนื่องในวันเกิดพี่ฟลุ๊คนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีพี่ เอฟ ซี คนไหนเกิดในวันนี้ผมก็ขอ นะเอ้ยขอเอาโอกาสนี้ที่ผมบ้านผมได้ตักบาตรนะครับ เป็นวันเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีวันเกิดใครไหม
วันเกิดพี่ต้อมวันที่ยี่สิบห้า
ฮะ
พฤษภา
วันที่ยี่สิบห้าพฤษภา
วันเกิดพี่ต้อม
ตอนนี้ก็ยังมีวันเกิดพี่ต้อมนะครับ วันที่ยี่สิบห้าพฤษภา ก็วันนี้ผมก็ขอโอกาสนี้ในการตักบาตรให้เลยนะครับ วันนี้พี่นพตักบาตร
ให้
ให้นะครับ วันนี้เป็นวันเกิดพี่ฟุกเดี๋ยวพาไปหาพี่ฟุกกัน
ขอบคุณ
<laughs>
เอฟ ซี ที่ส่งค่าผลไม้ให้ในวันเกิด พี่ฟลุ๊คนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม วันนี้เป็นวันเกิด พี่ฟลุ๊คของเรา พี่ฟลุ๊ค
ยี่สิบแปดพฤษภา
ยี่สิบแปดพฤษภาอายุเท่าไหร่ ยี่สิบห้าปี
ใช่ห้าทุ่มสี่สิบห้า
ตีห้าคุณแม่
ตีห้าบอก
ครับตีห้า
ตีห้าสี่สิบห้า
เกิดตีห้า
อันนี้ผลไม้จะเอาไปไหนลูก
เอาไปวะ
อันนี้ของพ่อดอยแล้วนี่ของพ่อดอย
จำได้ สมัยนั้นจำได้นานแล้ว
เป็นตัวแรกของบ้านเลยนะครับ
สามเก้า
พี่ฟลุ๊คนี่เป็น
พศสามเก้า
เป็นช้างที่คุณทวด ให้คุณพ่อมานะครับ ไม่ใช่ช้าง เป็นช้างง่ายๆก็คือช้าง ช้างแบบสืบทอดมานะครับ แบบ ถ้าจะว่าไปก็ ไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ใช้ใจครับ นี่ ทวดเป็นคนให้พ่อมาครับ เพราะว่าพ่อเลี้ยงแม่วันลีสมัยก่อน เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะครับ เลี้ยงมาก็แม่วันลีคลอดลูก ทับได้ลูกสมพันธ์ติดลูกครับ ทวดก็ให้คุณพ่อมา
มวยเมียนแล้วลูก
ให้มาตั้งแต่เล็กๆเลยครับ ตั้งแต่คลอดเลยแหละครับ ก็ให้มาให้พี่ฟลุ๊คเลย พี่ฟลุ๊คนี่เป็นตัวสำคัญของบ้านเลยนะครับ เป็นช้างตัวแรกของที่บ้านเราเลยนะครับผมที่บ้านของผม ถึงจะยังไงเขาก็เป็นช้างที่ แบบว่า เป็นตัวสำคัญที่สุดเลยครับ เพราะว่าถ้ามีเขาตัวแรกนะครับ ถึงได้มีแก้วตา มีพี่นพรัตน์ มีแม่เดือนฉาย มีพ่อดอยนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่ก็ช้างราคาไม่แพงนะครับ ถ้าถ้าว่าคนสมัยก่อนถ้ามีเงิน หลักแสนก็สามารถซื้อช้างได้ครับ แต่ว่า คือครอบครัวของผม สมัยก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่มีตังค์ครับ แต่ว่าคุณพ่อก็ เลี้ยงช้างกับทวดตั้งแต่เด็กๆครับ เขาชอบช้างครับพ่อผม เลี้ยงกับทวด เลี้ยงจนทวดรักแหละครับถึงทวดได้กล้าให้ช้างมาตัวหนึ่งให้มาเลี้ยง คุณแม่แล้วก็ น้องน้องๆต่อเอามาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยครับมาดูแลครอบครัว ยี่สิบห้าปีตั้งแต่วันนั้นครับ ก็เท่ากับอายุพี่ฟลุ๊ค ยี่สิบห้าปีตั้งแต่วันนั้นก็ได้ มีเจ้าตัวแสบมาสองตัวสร้างมาเรื่อยๆครับนี่ มีมา มีทั้งพ่อโดย ถ้าสมัยก่อนนี่ก็มีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าคือสมัยก่อนแล้วก็ เราอาจจะเลี้ยงช้าง มีการซื้อขายบ้างครับเพราะว่า ช้างบางตัวแบบอยู่กับเราบารมีเรา ไม่ถึงครับ อยู่กับเราแบบสมัยก่อนอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อเล่าให้ฟังมีช้าง อยู่กับคุณพ่อ ทับได้ลูกแต่ว่าเมื่อออกลูกมา บารมีอาจจะไม่ถึงอะครับ แม่เขาก็ได้แบบ เหมือนแบบทำลูกครับง่ายๆก็คือเขาทำลูกครับถ้าพูดตามภาษา แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรของเขานะครับเขาทำลูกลูกก็เสีย อีกอย่างก็บารมีเราอาจจะไม่ถึงที่จะ ครอบครองเขาครับ ก็เลยพ่อก็เลย ขายขายแล้วก็ซื้อตัวใหม่ มาเลี้ยงเลี้ยงต่อ แต่ว่าตัวที่ที่เคยอยู่คุณพ่อที่ท้องมีลูกแล้วก็ทำลูกครับ ทุกวันนี้ไปอยู่กับคนอื่นได้ลูกนะครับมันอยู่แบบว่า ความคู่ควรด้วยมั้งครับช้างแต่ละตัว เราอาจจะถือเขาไม่ถึงหรือว่ายังไง สักอย่างเนี่ยครับ บุญบารมีเราด้วยครับผม แต่ว่าช้างตัวนั้นเมื่อไปอยู่กับคนอื่นก็ทับได้ลูกนะครับว่าเจ้าของเขาก็อาจจะ มีบุญมากบารมีมาก ถือช้างได้ครับช้างก็เลยมีลูกได้ลูก คุณพ่อก็ซื้อขาย ขายตัวนั้นไปซื้อตัวเมียตัวอื่นมาครับ ซื้อขายแต่ว่าแม่น้ำเพชรแม่เดินฉายเนี่ยก็คือคุณพ่อซื้อมาตั้งแต่ลูกเล็กนะครับตั้งแต่เล็กๆเลยครับ เลี้ยงมาจนโต ไม่ได้ขายแล้วครับซื้อมาตั้งแต่เล็กๆเลี้ยงมาจนโตแต่ว่าก็มีตัวหนึ่งที่เราซื้อขายตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เพื่อเป็นช้างตัวเมียเพศเมียครับ ขายให้ ทวดครับแล้วก็ ซื้อพ่อดอยมาเอาง่ายก็คือเราก็พยายามที่จะ หาสิ่งดีๆให้กับครอบครัวนะครับคุณพ่อพยายามหาสิ่งดีๆให้กับครอบครัวแต่ช้างที่ขายไปไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่บางอย่างเราอาจจะด้วยบุญบารมีเราครับเราอาจจะต้องขาย ขายเพื่อ เพื่อหาตัวที่เราสามารถ เลี้ยงได้ถือได้บุญบารมีเราได้ครับ แล้วก็อยู่กับเราได้แบบนี้ครับแบบทุกวันนี้ก็ อยู่กันมาเป็นสิบปีแล้วครับก็คืออยู่ได้แล้วคุณพ่อ คุณพ่อคุณแม่ก็คุ้มครองได้หมดเลยครับเป็นคนเลี้ยงได้หมด สบายครับ จนได้แก้วตาพี่นพรัตน์นี่แหละครับ การเลี้ยงช้างนี่ก็เรื่องบุญบารมีนี่ผมผมเชื่อนะครับว่า ถ้าบางทีเราขาด อาจจะบุญบารมีไม่ถึงเราก็ครอบครองช้างไม่ได้นะครับ บางทีเราครอบครองแต่ว่าบุญบารมีเราไม่ถึงช้างเขาก็ไม่อยู่กับเรานะครับ ผมก็คิดงี้นะครับคิดคิดดูก็ ว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่ครับ เขาเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองบุญบารมีเขาก็ต้องเยอะอยู่แล้ว ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ อันนี้มันเกิดอายุยี่สิบห้าปีก็หายตกมันแล้วนะครับแต่ว่าจากขี่ไปตักบาตรนี่ขี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าของตกมันอยู่เพิ่งหายตกมันครับผมยังไม่ได้แบบ ที่บ้านยังไม่ได้แบบเข้าจับเข้า เข้าแบบเข้าสร้างความคุ้นเคยกับเขาเพื่อจับเขาอีกทีครับเพื่อแบบเราจะขี่เขาหรือว่าขยับย้ายเขา อันนี้เขาเพิ่งตกมันก็ไว้ที่หลักเลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปใกล้เพราะว่าเขาตกมันเร็วเกิน ตกมันแค่เดือนเดียวครับไม่อาจจะไว้ใจได้เขาเป็นช้าง ช่วงวัยรุ่นเงี้ยครับถ้า ถ้าแบบเขาตกมันเดือนเดียวเงี้ยครับแต่ว่าเมื่อเราเข้าไปปุ๊บเขาไหลมาอีกทีนี่เขาไล่เรานี่ อันตรายครับ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนอันตรายทุกสถานการณ์ครับ เพราะว่าเป็นช้างวัยรุ่นครับ เขาจะโมโหมาตอนไหนก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจครับ ถึงเราจะรู้ว่าเขาตกมันแล้วก็ช่างนะครับแต่ว่า ไว้ใจไม่ได้นะครับ ความเสี่ยงครับเรื่องความเสี่ยง เลี้ยงช้างต้องใจเย็นๆรอบคอบ ระมัดระวังตัวครับพลาดครั้งเดียว เราเสียชีวิตได้เลยนะครับคนข้างหลังอีก จะอยู่ไงแบบเนี้ยครับ ส่วนมาก ส่วนมากไอ้ที่เขาระวังกันก็เพราะว่าระวังชีวิต ระวังต่างๆครับเพราะว่าภาระข้างหลังเยอะครับ การเลี้ยงช้าง มันอันตรายครับ ถ้าช้างตัวเล็กช้างเด็กนี่ก็ไม่ไม่อันตรายครับเพราะช้างเขายังอยู่ ด้วยความใสซื่อครับแต่ถ้าเป็นตัวผู้ครับ ด้วยธรรมชาติของเขามีการตกมันมีการ แบบอายุเขาเต็มวัยรุ่นแบบนี้ครับมี มีความสมบูรณ์ความเต็มที่อารมณ์เขาแปรปรวนเนี่ยครับ เราไม่อาจจะแน่ใจได้นะครับถึงเราจะมั่นใจ ในช้างตัวเองว่าช้างตัวเองนิสัยดีแต่ว่า เมื่อเขาเป็นวัยรุ่นเมื่อเขาตกมันนะครับ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ อารมณ์ของเขาถ้าคุยกับเขารู้เรื่องก็น่าจะถามเขาได้ แบบไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรอยู่ครับแต่ประเด็นคือเราถามคุยเขาไม่รู้เรื่องครับ แต่เราใช้ความรักครับเลี้ยง เลี้ยงด้วยความรักด้วย การศึกษาเขาอยู่ด้วยกันศึกษากันดูกัน เพื่อความเข้าใจครับ ครับคลิปนี้ก็สุขสันต์วันเกิดพี่ฟลุ๊คครับ พี่ฟลุ๊คอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ สุขสันต์วันเกิดครับ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดพี่ต้อมด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดพี่พี เอฟ ซี คนอื่นด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดที่เกิดในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า หรือว่าในเดือนนี้นะครับ บ้านแก้วตา ตอนเช้านี้พามาตักบาตรนะครับทำบุญนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆ ไปทั้งวันเลยนะครับ ทั้งปีเลยครับผม สู้โควิดกันไปนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ไปต่อคลิปหน้านะครับ